อันนี้เป็นชานมเผือกปั่น เราตักผงชานม 3 ช้อน แต่เราทำเองใส่เยอะๆก็ได้มันอร่อยดี แล้วก็น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ เอาชาไต้หวันมาใส่ให้ได้ขีด200ของถ้วยตวง แล้วก็ตักเผือกใส่1ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ไปปั่น ทำง่ายครับ เมนูนี้อร่อยครับเพื่อนไปหาซื้ออุปกรณ์มาเลยครับ มาทำเองไม่ต้องออกไปซื้อกันไม่ร้อน หอมเผือกหอมชานม หอมชาครับ ผมขอแนะนำไว้แค่นี้นะครับ